ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ธรรมนูญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะวันนี้มาเยี่ยมอาจารย์ธรรมนูญนะคะ ซึ่งอาจารย์ธรรมนูญกับหมวยเนี่ยออกคลิปด้วยกันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็ใครอยากมีพระดีๆขึ้นคอนะคะ พระที่ผ่านการตรวจสอบที่แม่นยำที่สุด ที่ไม่ค่อยมีคนกล้าไปตรวจแต่อาจารย์ธรรมนูญท่านกล้าไปตรวจ ค่ะอาจารย์อธิบายนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบิน ตำบลวังตะโกอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันนี้ผมได้ มานำเสนอ
พระอะไรคะ
พระ ท่าอันนี้
พระร่วงลางปืน
พระล่วงลางปืนครับ
ค่ะ
พระล่วงลางปืน นะจะมีเป็นลางปืน ร่วงลางปืนนะ
โอ
เป็นพระที่แท้
้
ทันยุคนะสนิมแดง นะครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับ เป็นพระสมัยโบราณ นะคนโบราณชอบแฝงชอบใส่กันนะครับพระร่วงลางปืนนี่นะครับ นะ
มีความหมายว่ายังไงคะ
พระร่วงเนี่ยฮะ
ค่ะ
โอใส่เป็นพระตะกอนนี่สมัยก่อนนี่ฤาษี
สายเหนียว
เหนียวอย่างเดียว
เหนียวอย่างเดียว
เรื่องเหนียวแล้วก็ตัดสายลุ้งก็ยังขาดเลยพระพวกนี้เป็นพระที่ พุทธคุณแรง
ยิงฟันแทงประมาณนี้
ยิงฟันแทงไม่เข้า แล้วอันนี้ก็เป็นพระ
ท่ากระดาน
ท่ากระดานนะครับ
ค่ะ
เป็นท่ากระดาน
นี่เป็นท่ากระดานนะคะท่านผู้ชม
ท่ากระดานนี้ก็ตัดสายลุ้งก็ ไม่ขาดไอ้ตัดสายลุ้งขาดเลย
อันนี้ก็ท่ากระดานแต่อันนี้ตัดใส่กรอบไปแล้วนะคะ
ครับ สายกรอบแล้วนะครับเป็นท่ากระดานนะครับเนี่ย
นี่ท่ากระดานสนิมแดงนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับท่ากระดาน นะ ถ้าใครต้อง
คือ ได้รับการ ประกวด
ปวดแล้ว
แล้วได้รางวัลใหญ่เลยนะคะได้รางวัลเยอะแยะนะคะ
เหนียว สายเหนียว สายเหนียว ชอบใช้กันนะครับ
อันนี้เหมาะกับ
สายเหนียว
ผู้สายบุกสายลุย
สายบุกสายลุย
หรือไม่ก็ข้าราชการทหารนะคะ
ทหารตำรวจ นะครับ
ที่ต้องเสี่ยงกับลูกปืน
ผู้ใหญ่บ้าน
มีด
นี่
ยิงฟันไม่เข้าอย่างนี้ใช่ไหม
นายอำเภอนี่ ทหารนี่ตำรวจนี่
ต้องพกใช่ไหมคะ
ต้องใส่
ต้องมีนะคะ
ต้องมีไว้
โอ้
นะ
พระร่วงรางปืนที่เขาว่ากันนะคะ
นี่นะครับพระร่วงปืนกับ พระ
พระท่าดานนะคะ
ท่ากระดานนะครับ
ค่ะ
ท่ากระดานเนี่ย เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
คือโบราณมากเลยไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
โบราณมากครับเป็นพระที่สวยงดงามถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของ
โบราณมาก
พระที่แท้ๆแบบเนี้ย มันมีที่ร้านผมร้านเดียวนะครับที่จะทำผ่านเครื่องเซ็นอิเล็กตรอน
อืม ค่ะ
ได้นะครับ ถ้า พอผ่านเครื่องเซ็นได้เนี่ยท่านก็เอาไปคล้องคลออย่างสบายใจ เพราะเป็นพระที่แท้จริงๆนะพระที่แท้อย่างนี้หายากและงดงามสวยตะการตามากนะครับคนเห็นแล้วก็เกิดความหลงไหลในความงดงามของ องค์พระนะครับ ต่อไปเราจะมาขึ้นกล้องให้ดูกันนะครับว่ากายภาพของเนื้อพระนั้นจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูนะครับ เนื้อจะระเบิดนะฮะเนี่ยเนื้อระเบิดเนี่ยนะ ดูเอาแล้วกันนะฮะระเบิดทั้งองค์ เนี่ยดู
อันนี้สร้างเขาสร้างมาจากอะไรคะอาจารย์ ส่วนผสมซะส่วนมากนี่จะเป็นอะไรเอ่ยมีตะกั่วไหม
เขาเรียกว่า ตะกั่วนี่น้องหมวยไม่มีมันเป็นสีแดงอ่ะ
โอ้เป็นสนิมแดงนะคะ
เนี่ยดูดิฮะ ดูดิครับ ดูนะ เนี่ยดูที่เนี่ย อย่างเงี้ยหมดสิทธิ์แท้หมดสิทธิ์ปลอมเลยครับเนี่ยดูนะ พระอะไรมันสวยอย่างนี้เยิ้มนะ
โอ้โหนี่ถ้าไม่ส่องกล้องคือไม่เห็นอย่างนี้
มีรอยเยิ้ม เนี่ยเยิ้มช้ำเห็นไหม พระนี่ผ่านกาลเวลามาตก700-800 ปีมั้งเนี่ย
อืม
นะพระเนี่ยฮะ พระเนี่ยฮะ สวยมากนะครับ
อันนี้ปล่อยแพงไหมคะอาจารย์
อันนี้ปล่อยแบบจับต้องได้ครับ เนี่ยดูนะเยิ้ม
ใครอยากได้นะคะแคป
ทั้งเยิ้มทั้งฉ่ำทั้ง
ไว้โลดเด้อ
สวยงดงามมากผ่านเครื่องเซนอิเล็กตรอนได้เลยนะครับเนี่ยฮะเพราะความสวยของท่านเนี่ยโอ้ยอันนี้เป็นฤาษีปลุกเสกนะครับสมัยก่อนนี้
อืม
ยิงฟันแทงไม่เข้านะครับ
ใส่เหนียวโดยตรงเลย
เหนียวโดยตรงเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสวยทั้งงดทั้งงามนะฮะใครต้องการก็มาแบ่งปันเอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของพระที่แท้ๆแล้วหายาก แล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ
อืม
ผมก็ จะ ให้ท่านเนี่ย
ใครที่อยากได้นะคะท่านผู้ชม ใครที่อยากได้พระสายเหนียวนะคะ
ครับ
ผ่านการประกวดมานี้ไม่ใช่น้อยๆครั้งนะคะท่านผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะคะเนี่ย
ผ่านการประกวดไม่พอ
คือ
ผ่านให้ผ่านเครื่องเซ็นอีกทีนึง
ผ่านทุกช่องทางนะคะท่านผู้ชมผ่านเยอะแยะไปหมดเลยก็คือ อาจารย์ธรรมนูญนี่แหละค่ะ ที่มั่นใจมากว่าพระตัวเองแต่ละองค์เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอามาอิเล็กเคขาและไม่ใช่ว่า เพิ่งจะมี สะสมมานานมาก
ครับ
กว่าจะมีได้เยอะ
ผ่านมาก็ 4-5 ช่วยทุกคน
อืม
ผ่านตั้งแต่พ่อยุแม่จงแม่ช้อย
อืม
พ่อประเสริฐ
อืม
พี่ประเสริฐแล้วก็มายุคผม
โอ้เก็บมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลย
บรรพบุรุษ
ค่ะ
ของเรามีมานาน
อืม
นะปกป้องเอาไว้ให้เราไว้ขายเลี้ยงชีพแล้วก็เอาไว้ทำบุญ
อืม
นะครับเอาไว้ให้ท่านทุกท่านได้ไปบูชาและเป็นเจ้าของพระแท้ๆนะครับหายากแล้วนะครับถ้าใครต้องการก็
ค่ะ เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์
แอดไลน์ เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์อย่าง
ค่ะหรือไม่ทักหมวยมาเลยนะคะช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะไม่ว่าจะดูหมวยช่องทางไหนทักมาได้เลยนะคะทั้งเฟซ
ครับ
YouTube แล้วก็เพจ ลิงก์ทุกข่าวเกี่ยวกับอาจารย์ธรรมนูญ
ครับ
หมวยเป็นส่วนหนึ่งที่ รอตอบคำถามทุกคนแล้วก็รองรับแทนอาจารย์ธรรมนูญอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ ก็ ใครที่จะ add ไลน์ก็เบอร์โทรใต้ลิงก์นะคะ add ไลน์อาจารย์ได้เลยนะคะ
ครับ
แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ